คนเรา ชอบสร้างพระทองโดยส่วนมาก เป็นการลำบากอยู่จักหน่อย ต้องหาวัตถุ มาสร้าง จะเป็นทองเป็นตะกั่วเป็นเงินเป็นอะไรก็ตามเถอะ แล้วก็หาช่างผู้ดีๆ มันค่อยมาทำหุ่นทำเป้า จึงหล่อเป็นรูปพระรูปองค์ขึ้นมา นั่นนั่นเรียกว่าสร้างพระ สร้างพระแบบนั้นง่ายสบาย ใครมีเงินมีทองก็สร้างได้ เพราะเหตุที่คนนิยมสร้าง เนื่องจากสร้างพระชนิดนั้น สร้างไว้ตั้งไว้แล้วก็แล้วไป ไม่มีกระตุกกระติกอะไร ไม่มีแสดงอาการกิริยาใดๆทั้งหมด จึงนิยมสร้างกันมาก แต่แท้ที่จริงแล้ว การสร้างสร้างอย่างนั้นไม่ได้ทำให้เป็นประโยชน์ แก่พุทธศาสนาได้มากนัก เพราะ สร้างพระทอง อยู่กับที่ ใครจะว่าดีว่าร้ายและเฉยๆอยู่ ก็เพราะท่านไม่มีจิตมีใจ จึงไม่สามารถจะทำให้ท่านเดือดร้อนโกรธได้ ก็ดีเหมือนกัน ที่ไม่โกรธ ไม่อิจฉาริษยาใคร ก็ดีเหมือนกัน แต่ตอนที่ ไม่มีการเผยแพร่ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เสียไปหน่อย คนทั้งหลายยังชอบสร้าง ส่วนสร้างพระ คือคนเราให้เป็นพระนี่ยากนัก แล้วก็สร้างได้ ไม่นานเสียด้วย สร้างขึ้น บางทีสองสามพรรษาหรือสามเดือนก็สึกไปเลย เพราะเหตุที่ มันมีกระตุกกระติก มันมีการทำดีทำชั่ว หรือหยาบละเอียดต่างๆ มันจึงต้องสึกไป แต่นั้นยังไม่ได้ ไม่ได้ชื่อว่าช่างสร้างพระแท้ ถ้าสร้างสร้างพระที่แท้จริงแล้ว ต้องบวชใน สร้างพระอันนี้เป็นของ ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องหาเบ้าหาทอง ให้ของมีพร้อมหมดบริบูรณ์ทุกอย่าง แต่ขอให้สร้างให้เป็นพระขึ้นก็แล้วกัน คือการบวช ที่จะให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ต้องให้สร้างให้ถูกต้อง ตามหลักพุทธศาสนา คือว่า เมื่อจะบวช ก็ต้องถึงคุณพระรัตนตรัย คือถือถึงพระพุทธเจ้า ถึงพระธรรม ถึงพระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง จนตลอดชีวิต นั่นเป็นสามอย่างแล้ว เป็นสามข้อแล้ว ข้อที่สี่ เชื่อไม่ถือมงคลตึงข่าว คือเชื่อกรรม เชื่อผลของกรรม ทำดีได้ดีด้วยตนเอง ทำชั่วได้รับความชั่วด้วยตนเอง ไม่มีคนอื่นรับให้ไม่มีคนอื่นรับแทน นี่ข้อที่สี่ ข้อที่ห้าไม่แสวงหาบุญนอกพุทธศาสนา คือไม่ทำบุญนอกศาสนานั่นเอง มีห้าข้อ ถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ เป็นสามข้อ ข้อที่สี่ไม่ถือมงคลตื่นข่าว คือเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม คือว่ามงคลตื่นข่าวหมายความว่า ถือฤกษ์ดีงามดีถือของขลัง ตะกรุดพิสมร คาถาอาคมอะไรต่างๆทุกอย่าง เห็นว่าของนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ของนั้นจะวิเศษ สามารถป้องกันพยันตราย ได้หลายอย่างหลายประการ นั่นเรียกว่าถือมงคลตือข่าว เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้วไม่ต้องถืออย่างนั้น ทำดีแล้วก็ต้องได้ดีด้วยตนเองทำชั่วต้องได้ชั่วตนเอง คนอื่นจะมาทำให้ไม่ได้ สิ่งอะไรจะมาทำความ ดีให้เราไม่ได้ จะมาปกป้อง กำบังด้วยประการต่างๆไม่ได้ทั้งนั้น เกิดขึ้นมาแล้ว ต้องตายแน่นอนคนเรา ใครจะป้องกันไม่ได้ห้ามไม่ได้ เมื่อถือมงคลเมื่อเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้ว ต้องมั่นอยู่ในคุณงามความดี เราทำดีทำดีลงไป ทำดีได้ประการใดๆ อันนั้นเป็นของเราโดยแท้ นั่นเรียกว่า เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ไม่ทำบุญ นอกพุทธศาสนา คือทำบุญทำทานในศาสนาเท่านั้น ไม่ถือไม่ถือศาสนาอื่น นี่เป็นห้าข้อ ผู้จะบวชเป็นพระ เป็นเณร ต้องถึงสรณะทั้ง ต้องถึง พระไตรสรณคมทั้งห้าอย่างนี้ซะก่อนห้าข้อนี้ซะก่อน จึงค่อยบวชได้ ถ้าหากว่าไม่ถึงพระไตรสรณคมนี้ทั้งห้านี้บวชก็สักแต่ว่าบวช ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ อุบาสกอุบาสิกา ที่ถือพุทธศาสนา ก็อยู่ในเกณฑ์ห้าข้อนี้เหมือนกัน ถือมั่นในห้าข้อนี้แล้ว ได้ชื่อว่า เป็นอุบาสกอุบาสิกา ในพระพุทธศาสนาโดยแท้ นอกจากนั้นอีก ถือห้าข้อนี้แล้ว ยังเพิ่มอีกข้อหก คือมีศีลห้าเป็นนิจ คนที่มี ที่ถือหกข้อนี้ประจำอยู่ ได้ชื่อว่าอริยบุคคล นิโสดาบันบุคคล ถ้าหากว่าไม่ครบบริบูรณ์ทั้งห้าข้อ เป็นได้เพียงทายกทายิกา คือผู้ทำบุญทำทาน ผู้ให้สิ่งของ ยังไม่ได้ชื่อว่าอุบาสกอุบาสิกาโดยแท้ นี่แหละพระไตรสรณคมนี่แหละเป็นเป็นเบื้องต้น ถึงพุทธไอถึงพระไตรสรณคมนี่เป็นเบื้องต้นซะก่อน จึงจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาจึงจะบวชในพุทธศาสนาภิกษุสามเณรได้ การบวชไม่ใช่บวชง่ายๆบวชเหมือนกับบวชกล้วยบวชชีนี่ไม่ได้หรอก เพราะนั้นบวชได้ก็ กินหวานเลยทีเดียวทานหวานเลย อันนี้ยังยังว่าทันหวานก่อน เมื่อถึงพระไตรสรณคมแล้วบวช เป็นภิกษุสามเณร ยังอีกมากมาย กิจวัตรข้อวัตร ที่จะต้องทำ กิจวัตรอันใด ที่ภิกษุสามเณร ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ประกอบในสุจริตอยู่แล้ว ยังมากมายกว่านั้นอีก แต่พระไตรสรณคมที่ว่านี้ ก็ไม่ใช่ว่า เราตั้งใจจะทำให้ถูกอย่างนั้นทีเดียวก็หาไม่ แท้ที่จริงคือมันมีอยู่แล้ว มันเป็นอยู่ด้วยตนเอง มันเกิดขึ้นมาด้วยตนเอง ผู้ที่ไม่เกิดด้วยตนเองจะไปดัดแปลงแก้ไขอย่างไร ให้มันเป็นไป มันก็เป็นไปในชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแหละ แล้วมันก็กลับไปอีก เสื่อมสูญไปอีก เหมือนกับคนทำนา หรือเหมือนกับคนค้าขายเขาสมัครใจอย่างนั้น เหมือนกับคนทำราชการเขาก็สมัครใจอย่างนั้น จึงเรียกว่าข้าราชการในคนทำนาหรือคนค้าขาย พระไตรสรณคมก็เช่นนั้นเหมือนกัน แต่ท่านบัญญัติแต่ท่านพูดตามหลักแต่ท่านพูดตามที่มันเป็นจริง อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆให้เรา ไม่ใช่บังคับให้เป็น ให้เป็นอุบาสกอุบาสิกาบังคับก็ไม่ได้ ต้องเกิดเองเป็นเอง พุทธศาสนา จะถาวรรุ่งเรืองต่อไป ต้องอาศัยหลักห้าประการนี้ อยู่ในจิตใจของใครของมันทุกๆคน จึงจะมั่นคงถาวรต่อไปได้ ถ้าหากว่า ไม่มั่นคงแล้ว เลี้ยวเหลวไหล ข้อสำคัญคือเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เราจะไป ละ พระไตรสรณคมข้อใดข้อหนึ่ง เพื่อประโยชน์อาชีพเพื่อประโยชน์ สังคม เพื่อประโยชน์ แก่การงานของตน อันนั้นไม่ได้ ถ้าหากว่า เราเชื่อเราเห็นจิตเชื่อมั่นใน เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมแล้ว มันต้องแน่วแน่เต็มที่ ไม่ยอมขาด ชีวิตขาดคือดับสูญยังดีกว่า ที่เราขาดจากพระไตรสรณคมนั้นเสียอีก เพราะชีวิตเป็นของได้ง่าย ใครใครยังมีกิเลสที่ต้องเกิดทั้งนั้น ส่วนที่จะเห็นที่จะ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม มียากนะ ก็ลองคิดดูคนเรา ถ้ามีกิเลสก็ต้องตายตายแล้วก็เกิดอยู่นับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วเกิดก็ไม่ใช่เกิดเป็นคนอย่างเดียว เป็นสักสารสิ่งประการ มันเกิดขึ้นมา ทั้งเกิดเป็นคนมันก็ยัง ไม่ถึงพระรัตนตรัย ก็มีมากมายล้นหลาย เหตุนั้นยังว่า ชีวิตจะดับสูญลงไป ก็ไม่ยอมขาดพระศาสนาคม เพราะเป็นของหาได้ยาก อย่างที่ท่านพูดถึงเรื่อง ดุลภคาถา ที่เรียกว่าจิตโฉมนุสสปฏิลาโภ การที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่แสนยากที่สุด เหมือนกับ มีช่องอันเดียว แต่ช่องที่มันถูกนั้นมีอันเดียว ช่องนี้มันไม่ถูกนั้นนับไม่ถ้วน คือว่ากำเนิดของสัตว์ มากมายเหลือที่จะกนานานับ แต่มาเกิดเป็นมนุษย์ในช่องเดียวนิดเดียว ถึงเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ก็ยังไม่นับถือพุทธศาสนาเป็นที่ฉันที่พีก็มากมายหลงหลาย นี่ว่ายากที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ก็ยากที่จะ ถึงพระพุทธศาสนา เรียกว่าคิดฉังมัคิดโฉพุทธานุมุปโท การที่พระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมาแต่ละองค์ไม่ใช่ของง่ายๆ พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาชั่วพระองค์หนึ่งเรียกว่าพุทธันดร ตั้งหลาย หมื่นหลายแสนปี เกิดขึ้นมากันอย่างพระพุทธเจ้าของเรา ก็เพียง แปดสิบปี ก็นิพพานคือแต่ท่านไหน ตรัสรู้ยังเหลือยังเที่ยวสั่งสอนเวไนยสัตว์อยู่ เพียงสี่สิบห้าปีเท่านั้นนิดเดียว แล้วก็นิพพานไปเสีย เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วก็ยังเหลือแต่คำสอนของพระพุทธเจ้า เขาก็พากันวุ่นวายอย่างนี้แหละ ถือที่ผิดหรือถูกนี่วุ่นวายกันอยู่เนี่ย เพราะมีตัวจริงเพราะพระพุทธเจ้าท่านดับไปแล้ว ไม่มีผู้ตัดสินได้จริงจัง เรียกว่าคิดโฉพุทธานุปโท การเกิดขึ้นมาแต่พระองค์แต่ละองค์นี่ก็ ยากแสนยาก คิดชังวัตธรรมสวนัง ยากที่จะได้ฟังธรรม ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าก็เกิดยาก พระพุทธเจ้าอุตส่าห์พยายามอยู่หกปี จึงได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน ถึงนิถึงได้ บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็ยากที่จะ แนะนำสั่งสอนให้มนุษย์ชาวโลกรู้เห็นตาม จนพระองค์ท้อพระทัย เกือบจะไม่สอนพวกเราเสีย เพราะธรรมะเป็นของลึกแลบละเอียดสุขุมมาก เทศก็กลัวคนจะไม่เข้าใจ เทศก็กลัวคนจะไม่รู้เรื่อง เพราะเป็นของลึกซึ้งสุขุม คิดชัง สมสวนังการที่จะได้ฟังธรรมการที่ทำจะได้ฟังธรรมก็เป็นของยาก คิดชังมาจาในชีวิตต่างอีกชีวิตของเราน้อยนะ เป็นของยากเหลือเกินที่จะเกิด อยู่ได้ก็เป็นของยากอย่างพวกเราเกิดขึ้นมา ชีวิตของเราแสนทุเรศทุรัง แต่เกิดมา จนป่านนี้นะ ผ่านอุปสรรคนับนานับประการ เหลือที่จะคณนานับ บางคนก็ ไม่ผ่านเลยขาดศูนย์ดับศูนย์ไปแค่ก็มี อย่างพวกอย่างรุ่นเราเราคราวเดียวของพวกเรา เกิดอุปสรรคอะไรขัดข้องดับศูนย์ไปแค่ก็มี อันนี้เรามาป่านนี้ มีอายุยืนนานแล้วป่านนี้แล้วได้พบธรรมคำสอนพระพุทธเจ้านับได้ชื่อว่าเป็นโชคลาภอันดียิ่ง เนื่องด้วยพระคาถาท่านเทศนา สี่อย่าง เป็นของหาได้ยาก เหตุนั้น พวกเรา ที่ได้มาประสบพบ ศาสนาธรรมคำสอนพระเจ้าสอนให้เรา รู้จักผิดจักถูกจักดีจักชั่ว สอนไม่ให้เราหลงมัวเมาประมาท และชื่อว่าเป็นโชคลาภอันดีที่สุด เพื่อทำคุณพระธรรม เราไม่รู้จักพระธรรม พระธรรมมันเป็นตนเป็นตัวเรา คือสอนให้เรา ละชั่วทำดีนั่นตัวนั่นแหละคือตัวพระธรรม ใครจะสอนไม่สอนก็ตามเถอะ ถ้าหาเรารู้เองเองก็ตามเหมือนกันเป็นพระธรรมเหมือนกัน หรือมีคนอื่นสอนนั่นก็เป็นพระธรรมเหมือนกัน ใครแนะนำตักเตือนไม่ว่าผู้เล็กเด็กน้อย ใครๆก็สั่งมันตักเตือนให้เรา ละชั่วทำดี เห็นผิดเห็นถูกนั่นแหละเรียกว่าพระธรรม พระธรรมไม่เป็นตัวในตัวเลย พระธรรมย่อมตามรักษาผู้ปฏิบัติไม่ตกไปในที่ชั่ว ถ้าหากผู้ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระธรรมจริงจังแล้วนั้น คนนั้นไม่สามารถตกไปในที่ชั่ว คือเห็นพระธรรมเตือนอยู่เสมอ ชั่วเราก็รู้ดีก็รู้ คือความรู้อันที่เรารู้ดีรู้ชั่วนั่นแหละตัวพระธรรม ที่ดื้อด้านต่างหากคนเราดื้อ เห็นผิด แล้วแต่ไม่ยอมละผิดนั่นแหละ ลบหลู่พระธรรม ไม่เชื่อธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าเห็นผิดแล้วก็รู้จักผิดจึงว่าเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม ละชั่ว ไม่ทำผิดทำชั่วนั้น อันนั้นน่ะ ถึงซึ่งพระธรรมแท้ทีเดียว นี่การสร้างพระ คือสร้างคน ให้เป็นพระ แท้ที่จริงมันพร้อมมูลบริบูรณ์หมดเลยล่ะ ไม่ต้องไปหาโลหะมาสร้างหรอก ขอให้สร้างพระให้เป็นพระขึ้นมาในตัวของเรา ให้เป็นคนดีขึ้นมาในตัวของเรา ให้เห็นดีเห็นชอบและละชั่วทำดีนั่นน่ะนั่นน่ะเป็นพระขึ้นมาในตัวของเรา ไม่ต้องมากมาย เป็นฆราวาสดูก็เป็นพระเหมือนกัน บวชเป็นพระแล้วไม่ใช่จะ ดีวิเศษอย่างเดียว เป็นพระเองทำชั่วได้เหมือนกัน เป็นฆราวาสแต่หากว่าละชั่วทำดีนั่นก็เป็นพระเหมือนกัน ต้องเป็นพระซะก่อน ภายในใจเป็นพระซะก่อน จึงค่อยว่าบวชเป็นพระได้ดี
นั่งภาวนากันเถอะ คือการทำความสงบ แต่เราตั้งแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยสงบสักที ทำความสงบ ให้อยู่ในอารมณ์เดียว ธรรมะท่านแสดง ไว้กว้างขวาง ถึงเรื่องศีล สมาธิปัญญา หลายอย่าง ถ้าหากเรา จับตัวใจให้อยู่ในอารมณ์เดียวแล้ว อารมณ์ คือยึดสิ่งที่เรา ไปยึดไว้ แล้วว่า เรียกว่าอารมณ์เดียว เช่นศีลาสติ ระลึกถึงศีล ของตนอยู่ใน โดยเฉพาะ ไม่ส่งไปในที่อื่น แม้ทั้งเป็น คำบริกรรมไปในตัว ทำให้จิตสงบอยู่ในที่เดียว เป็นนั้นถูกต้อง นักปฏิบัติกรรมฐาน แต่ไปหลงกรรมฐานเสียนี่ อารมณ์ของกรรมฐาน ท่านแสดงไว้หลาย มากมายหลายอย่างถึงสี่สิบอารมณ์ เช่นกสิณสิบ อสุภาสิบอนุสติสิบ อปมัญญาสี่อาหารปฏิกูลหนึ่ง ธาตุ วัฏฐานหนึ่ง อรูปฌานหนึ่ง นอกจาก นี้เกจิอาจารย์ยังบรรประดิษฐ์คิดเอา มาเป็นอารมณ์กรรมฐานอีก มากมาย นักกรรมฐานทั้งหลาย ไม่รู้จะไปจับเอาอะไร เป็นหลัก อันนั้นก็จะเอาอันนี้ก็จะเอาเลยจับไม่ติดสักอัน จึงเรียกว่าหลง เช่นหลง เช่นคนหลงป่า มองดูที่ไหนก็เหมือนทั้งนั้น ก็ใช่ทั้งนั้น ในผลที่สุดก็เลยคว้าเหลวหมด ถ้าหากเราเอาเดียว เช่นศีลาสติระลึกถึงศีล จะข้อเดียว ก็เอา หรือจะเอาห้าข้อก็เอา ให้ตั้งมั่นอยู่ในที่เดียว มันก็รวมจิตลงไปเป็นสมาธิได้ จิตของเรารวม เป็นหนึ่งได้แล้วคราวนี้ ศีลไม่มาก ศีลตัวเดียว กรรมฐานก็ไม่ใช่อื่นไกล คือจิตรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวนั่นเอง ที่ท่านเรียก กรรมฐานสี่สิบคือได้ สี่สิบอุบายนั่น มารวมลง เป็นอันเดียวนั่นหมด อันเดียวหมด ไม่ต้องไปหาอื่นไกล ที่ส่งไปหาโน่นหานี่นั่น นั่นแหละ มันไม่อยู่ไม่ถูก สิ่งที่ถูกมันต้องรวมลงมา ที่จิตแห่งเดียวทั้งหมดเองทั้งหมดเลย ความประสงค์ต้องการ ให้จิตรวมเป็นอันเดียว เมื่อรวมลงเป็นอันเดียว แล้ว นั่นแหละศีลจึงจะรักษาตัวของเรา สมาธิ รักษาตัวของเรา ไม่ต้องไปรักษาศีลและสมาธิ ยืนเดินนั่งนอน คุมตัวของเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องไปรักษามัน ที่ว่ารักษารักษานั้น คือสมมติบัญญัติ เจตนานั่นเอง เจตนาวิรัติงดเว้นแล้ว ก็จะรวมลงมาคุ้มครอง เราอยู่ในตัว ศีล ก็รักษาง่าย สมาธิ ก็รักษาง่าย เหตุนั้นทำสมาธิให้จิตมั่น แน่วแน่เป็นอันหนึ่งอันเดียวเสียก่อน อย่าทำอย่างไร จิตของเราจะลงเป็นอันหนึ่ง คือให้มาพิจารณาอันเดียว อย่าส่งสายไปในที่ต่างๆส่ง มันเป็นเรื่องของเก่า นั่นแหละ เทศนาเรื่องของเก่า มันไม่มีที่สิ้นที่สุด คิดนึก วันค่ำ ก็เรื่องของเก่านั่นเอง ก็เรื่องของเก่านั่นแหละ แต่เปลี่ยนหน้ามาใหม่ ต้นเข้ามัน จริงๆ ก็ของเก่านั่นเอง โดยสรุปรวม ลงแล้วว่า คนเราเกิดมา ในกามโลกนี้ อยู่ในกามคุณห้าทั้งนั้น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันก็ อยู่ในขั้นทั้ง มันก็อยู่ในนั่นทั้งหมด จะไปหา ที่ไหนอีก รูปโลกอรูปโลกมันก็อยู่ในที่นั่น แต่นั่นอย่าไปพูดถึง เลยพูดเรื่องมนุษย์ ของเรานี่เสียก่อน มันวนว่าย ไปมาอยู่ใน ไม่มีที่สิ้นที่สุด คันหากประมวล เรื่องทั้งหลายแล้ว ประมวลกันเข้ามาแล้ว